สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้านี้อุ้มพามาเจอกับคลิปที่สองนะคะ เป็นคลิปที่หลายๆคนถามมาว่าเจ้า iPhone 6s แบบนี้นะคะ จะสามารถติด ฟิล์มกันรอยได้ไหมนะคะ หรือว่าฟิล์มกระจกได้ไหมนะคะ ก็เป็นคำถามที่อุ้มก็อยากจะทราบเหมือนกันนะคะ ว่าสามารถที่จะติดได้ไหม เพราะว่าเจ้าจอตัวนี้มันเป็นจอที่สามารถที่จะ ทำในส่วนของ 3D Touch ได้นะคะ 3D Touch ก็คือการที่กดโดยค้างลงไปโดยใช้น้ำหนักที่มากกว่าปกตินะคะ จะไม่ใช่การกดค้างนะคะ แต่จะเป็นการใช้น้ำหนักมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยจอก็จะหยุมลงไปนิดนึงในความรู้สึกเรานะคะ ตอนนี้เรามีผู้ท้าชิงจาก Gorilla ทั้งหมด สี่ แบบเลยนะคะ ที่เรามีอยู่ในตลาดตอนนี้ก็คือส่วนของที่เป็นกระจก นะคะ ไม่เต็มจอหนา ศูนย์จุดสาม มิลนะคะ ในส่วนของ New ทรี ดี ที่เป็นขอบโค้งนะคะ อันนี้ก็หนา ศูนย์จุดสาม มิลเหมือนกัน สองตัวนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะติดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือจะเป็นส่วนของ Smart Touch ค่ะ ที่มีปุ่ม ย้อนหลังอยู่ปุ่ม back อยู่ด้านล่างนะคะ อันนี้หนา ศูนย์จุดสอง ค่ะ มีสิทธิ์เหมือนกัน กับอีกอย่างที่น่าจะได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็บาง Corning ค่ะ คือบาง ศูนย์จุดสอง ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเจ้าตัวไหนจะติดได้หรือไม่ได้ไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอทำความสะอาดหน้าจอ iPhone 6s นิดนึงค่ะ เมื่อวาน เมื่อคืนเล่นนะคะ ก็ สนุกดีเหมือนกันสำหรับ 3D Touch หรือว่า Force Touch นะคะ ทีนี้เราก็เอาตัวแรกนะคะ ที่คาดว่าจะติดไม่ได้ค่ะ กับ แบบไม่เต็มจอนะคะ ความหนา ศูนย์จุดสาม มิลตัวนี้ค่ะ มาลองติดดูก่อนเป็นตัวแรกนะคะ หลังจากติดแบบที่ไม่เต็มจอแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะสังเกตดูว่าขอบขอบด้านข้างนะคะ จะมีส่วนของที่เป็นแถบฟองอากาศขึ้นมาทั้งแถวเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง แปลว่าจออุ้มว่าจอของเจ้า iPhone 6s เนี่ยมีความโค้งมากกว่าจอของเจ้า iPhone หก ตัวก่อนหน้านี้นะคะ มันก็เลยทำให้เกิด เป็นฟองแบบนี้ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวมาลองกดดูนะคะว่าสามารถที่จะ touch ได้ไหมนะคะ ในส่วนของ 3D Touch ค่ะ ก็มาลองเริ่มที่แอป เนี่ยค่ะ มาลองที่ Instagram ก็ได้ สรุปว่าสามารถ Peek and Pop ได้เหมือนเดิมนะคะ คือสามารถกด ค้างเอาไว้ที่แอปพลิเคชันต่างๆ อย่างนี้เป็นส่วนของ Force Touch ได้ตามปกติเหมือนไม่ได้ติดกระจกนะคะ ก็สำหรับก็แปลว่าสำหรับ ศูนย์จุดสาม มิลนะคะ แบบไม่เต็มจอสามารถที่จะ Peek and Pop ได้นะคะ ในส่วนของ 3D Touch ค่ะ ทีนี้เรามาดูรุ่นถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอไล่ไปที่เจ้า New ทรี ดี นะคะ ตัวนี้ ที่มีกระจกที่มีกระจกถึงขอบโค้งนะคะ ความหนา ศูนย์จุดสาม มิล มาดูกันว่าจะติดได้ไหมนะคะ นี่นะคะ พอติดกับรุ่น New ทรี ดี เสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูว่าสามารถ Peek and Pop ได้ไหมนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสามารถ Peek and Pop หรือว่าการกด 3D Touch ได้ตามปกตินะคะ นี่ค่ะปึ๊บ ก็ไม่ต้องใช้แรงอะไรนะคะ ก็เป็นการจิ้มปกติ นะคะ ประมาณนี้ก็สามารถที่จะติดกับรุ่น New ทรี ดี ได้นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าน่าจะมีมันน่าจะโค้งกว่า คิดว่าจอน่าจะโค้งกว่า iPhone หก นิดนึงนะคะทำให้ตรงขอบๆนี่อาจจะมีแบบ เป็นแถบฟองเล็กๆนะคะ ก็จะเล็กกว่าเมื่อกี้ มีอยู่นิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่า ติดติดไปแล้วน่าจะหายหรือเปล่านะคะ กับรุ่น New ทรี ดี ค่ะ เดี๋ยวมาดูรุ่นต่อไปค่ะ ที่น่าจะได้อีกนะคะ คือ Smart Touch แล้วก็ Corning ค่ะ เดี๋ยวมาติดกันต่อเลยนะคะ กับตัว Smart Touch ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ดึงออกมา สำหรับรุ่น Smart Touch นะคะ ศูนย์จุดสอง มิลเนี่ย ก็ เกือบติดได้แบบปกตินะคะ แต่ก็ยังมีแถบฟองขอบๆนะคะ ทั้งสองด้านอยู่ค่ะ เรามาดูการ ทรี ดี Touch กันนะคะ ทรี ดี Touch ตัวนี้ปกติเลยนะคะ สามารถที่จะกดได้ง่ายมาก เพราะว่ามันแค่ ศูนย์จุดสอง มิล แต่จริงๆไม่ต่างกับตัว ศูนย์จุดสาม มิลนะคะ ก็สามารถกดได้เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ สำหรับ Smart Touch ตัวนี้จะสามารถที่จะใช้ ปุ่มตรงนี้นะคะ แทนขวาบนแบบนี้ได้ค่ะ คือเราสามารถกดตรงนี้ได้นะคะ กดที่ปุ่มตรงด้านล่างแทนด้านบนได้ค่ะ แต่ว่าซ้ายบนนะคะ คิดว่าไม่สามารถจะใช้งานแทนได้แล้วนะคะสำหรับของ iPhone หก สำหรับกระจกของ iPhone หก นะคะ ที่มาติดกับ iPhone 6s ค่ะ เนี่ยนะคะ จะเห็นว่า Mailbox ด้านบนเนี่ยไม่ได้ แต่ว่าฝั่งเนี้ยได้อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกับ Corning ไม่รู้ Corning จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะสำหรับรุ่น Corning นะคะ ก็สามารถที่จะติดแล้วก็ทำการ ทรี ดี Touch ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าสามารถติดแล้วก็ ทำ ทรี ดี Touch ได้นะคะสำหรับใครที่กังวลว่ามันจะไม่สามารถติดกระจกนิรภัยได้ มันสามารถติดได้นะคะสำหรับตัว กระจกของ iPhone 6s น่าจะออกมาเร็วๆนี้แล้วกันนะคะทดสอบให้ดูแล้วค่ะสำหรับกับการ Pick and Pop นะคะ แบบนี้ผ่านเจ้า iPhone 6s นะคะ ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ก็ข้างหลังสีชมพูข้างหน้าสีดำแบบนี้ก็แมนแมนขึ้น แมนแมนคุยกันขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้รีบไปทำ Review ก่อน แล้วเดี๋ยวรีบกลับมาเอาตัวเต็มๆมาให้ดูนะคะ กับ iPhone 6s ตัวนี้นี่เองค่ะ